รักไทยไม้หอม เจเรชายน้อยเลิศพร และพระเอกหลานชายคนโปรด พรหมมินทร์ ไม้หอม พร้อมด้วยดาวตลก ลุงนพชวนชม ลุงนพชวนชื่น ลูกแบงชวนชมครับ
ข้าคิดถึงแรงตะยาง ผู้หญิง ที่ข้า เคยรัก เวลาจะผ่าน ไปนานนัก ก็สุดจะหัก ใจห้าม จะผ่านไป สักกี่ปี เธอก็ ยังมี ความงาม
นี่คือดาวร้ายชื่อตลก คุณตรงโทสี
อันเชิงลบ ครบครัน ในเชิงชัน เหนือใคร ถ้าเจอศัตรู
พี่ใหญ่รับรางวัล
สู้ไหว
หลวงพ่อเพย
เพราะมีหัวใจ บุ่มบาม
ยอดขุนพล คนหนุ่ม อยู่ ในกลุ่ม คนกล้า ไม่ให้ใครยามข้ามหน้า หรือเข้ามา เหยียบยาม
ถ้าหากพระองค์ มีใจ อยากจะได้ เคียงคู่ กระหม่อมก็พร้อม จะสู้ แล้วเดิน ลงสู่สนาม พระองค์อย่าช้า ลีลอ ต้องรีบก่อ สงคราม
กราบขอบคุณสำหรับท่านผู้ใหญ่ใจดีครับมอบรางวัล
นี่ภาพทิ้งไว้เหรอ
ให้กับ ศิลปินบ้านไม้หอมครับ
กราบหญิงกราบชายมีโชค ไรทุกข์ไรโศกโรคภัย
นอนหลับฝันดี มีตังใช้ จะทำอะไร ให้เจริญเจริญ
ขอให้ทุกท่านจงเจริญ
เจริญ
คิดเงินให้ได้เงิน
คิดเงินให้ได
คิด
ทองให้ได้ทอง
คิดทองให้ได้ทอง ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ สาธุ เดินรับรางวัลกันไขว่เลยทีนี้ ไม่เหมือนกูเลยเมื่อคืนไปเล่นกับเบิร์ดเดย์มา
เป็นยังไง
มึงเชื่อไหมเล่นไปครึ่งเรื่อง6ฉากรับรางวัลทุกฉาก
โอ้โห วันดีว่ะ
พอลิเกเลิกนั่งนับไอ้ที่ผายได้6 บาทก็มั้ง
โอ้โห ฉากเท่าไหร่เนี่ย
ให้ฉากละบาทไงขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับคืนนี้มากันหนาตาเหลือเกิน
อ่า
นะครับเดี๋ยวคืนนี้คนหนาๆเดี๋ยวจะเล่นให้บางไปเลยทีเดียว
ไม่บาง
ก็ขอบพระคุณคณะเจ้าภาพด้วยนะครับวันนี้มาติดต่อทำการแสดงแล้ววันที่13 เมษายนนะครับเสียงปรบมือให้กับคณะเจ้าภาพสักครั้งนะครับ
ครับผม
ขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณนะครับที่ติดต่อทำการแสดงวันที่13 เมษายนนะครับจริงๆแล้วน่าดูให้จบก่อนนะครับแล้วค่อยหานะครับ
เขาเชื่อใจ
จะมาคืนที่หลังไม่ได้นะเดี๋ยวจะเสียดายเอานะ
หาไว้ก่อนดีแล้ว
หาไว้แล้ววันที่14ยังว่างนะครับเอาไหมครับจะได้วางมัดจำเจ้าภาพไว้ได้เลย
เฮ้ยเขาต้องวางมัดจำเราสิ
เข้าเรื่องแล้วท่านเลยดีกว่าเฮ้ยรางวัลกูไม่มีจริงๆใช่ไหม
ยัง
มึงไม่ได้คิดเลย
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ชลบุรีใจดีทำไมใจเย็นกันจังวะ
ทหารที่รักของข้ามหาราชา
พระเจ้าค่ะ
แผ่นดินข้าเป็นปึกแผ่นได้ ก็เพราะพวกเจ้ารักสามัคคีปกป้องบ้านเมือง แต่เจ้าจะรู้หรือไม่ว่า ภายในใบหน้า ของข้านั้น มันซ่อนเร้นไปด้วยความเจ็บปวดกับเรื่องราวครั้งอดีตที่ผ่านมา
พระพัง
สิ่งนี้ข้าคิดอยู่ตลอดเวลาว่า สักวันหนึ่งข้าจะต้องชำระแค้นข้าจะต้องชิงดวงใจของข้ากลับคืน ข้าจะเล่าพอเป็นสังเขป ให้พวกเจ้าได้รู้เอาไว้ว่า
พระยาค่ะพระเจ้าค่ะฝ่าบาท
สมัยที่ข้าร่ำเรียนวิชาเพลงดาบเพลงทวนอยู่ในสำนักดาบ ข้ามีเพื่อนรักอยู่คนหนึ่งนามว่ารามินทร พร้อมด้วยหญิง อีกคนหนึ่งนามว่าเรตยาและศิษย์อีกหลายคนด้วยกัน ศิษย์ทุกคนนั้นมีฝีไม้ลายมือ แต่ ข้า พร้อมด้วยรามินทรนั้น แอบรักเลตายาอยู่ แต่ในที่สุด ไอ้รามินทร มันก็ได้เลตายาไปครอบครอง แม้เวลามันจะผ่านไป แต่ความรักของข้าไม่เคยเลือนหาย จนถึงวันนี้ ข้าคิดว่าข้าพร้อมแล้ว ที่จะชิงตัวเลตายากลับคืนมาสู่อ้อมอกของข้า พวกเจ้าทุกคน ข้าจะขอถามว่า
พระยาค่ะ
เจ้าพร้อมหรือไม่ ถ้าข้าจะทำศึก ชิงผู้หญิง
พร้อมแล้วนะฝ่าบาท
เจ้าก็พร้อม ถ้าพร้อมแล้วไปเถิด บุกเมืองของไอ้รามินทร ชิงเรตยาเอามาเป็นของกู
รับได้เกล้าพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ เขาฝากมา ไม่ไหวด้วย
สง่างามเหลือเกินพระองค์ท่าน
ชมบทบาทการแสดงของดาวร้ายซื่อตรงครับ
ข้าคือ คนเก่ง เอ่ยไม่เกรงกลัว
วันนี้มีเพลงใหม่มาร้องด้วย
เพลงใหม่แล้ว
เพลงในกรมเพลงในกรม
ให้รู้ทั่วปัตตภี ว่าฝีมือ เราดี เหนือใคร
วันนี้ป้ามาโชว์ป้าเลย
ทั้งเชิง แข่งของ
และร้องเยอะซะด้วย
ไม่ยอมใคร
เหมือนลิเกบ้าวิชา
เพลงใหม่เว้ย
กูจะยกทัพไป ไม่เคยกลัวผู้ใด ในครั้งนี้
ไปเถอะพวกเรา
เชิญถ้ากูไม่ได้มึง
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
กูก็ต้องได้เมียวะ
อ้าว
ชมบทบาทการแสดงของดาวร้ายเจ้าของสวนมะม่วง
วันนี้ ฝนตกมาไม่หลับ